กันยามบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สามจุดสอง นะครับ เราจะมามาประยุกต์ใช้นะครับ ZeroMQ แบบ Router Dealer นะครับ ตัวนี้นะฮะ แบบที่เคยเสนอไปเป็น Text เป็นการส่งอธิบายเรื่องการส่งข้อมูลและการรับข้อมูลนะครับ อันนี้ตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เราไปใช้ VidGear มันสะดวกกว่า แต่ว่าเดี๋ยวผมรอให้เขาพัฒนาให้นิ่งตรงนี้ก่อนนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเรามีตัวรับอยู่ สอง ตัวนะครับ ในภาพนี้นะครับ เป็นเครื่อง ห้าสิบ กับ หกสิบ นะครับ เป็น Client ก็คือสอง สองตัวนี้นะครับ Client เนี่ยมันจะเมื่อรันโปรแกรมแล้วมันจะ Connect นะครับ แล้วก็ส่ง Request มาที่ Router นะครับ ตัว Router by port เนี่ยเป็น Front End นะครับ แล้วก็ตัว Dealer เนี่ย by port ก็เป็น Back End นะครับ ในตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่า Code Broker นะครับ จะรันอยู่บนเครื่องที่รันเซิร์ฟเวอร์อยู่ด้วยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็คือจะทำงานติดต่อกับกล้องตัวนี้นะครับ กล้องที่ผมใช้เนี่ยเป็น ยู เอส บี แบบที่เห็นนี่นะครับ โอเคนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยเวลาทำงานแล้วไฟสีเขียวมันจะติดขึ้นนะครับ อันนี้การทดลองของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะรันตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดนะครับ จะรันตัวโบรกเกอร์และเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ จากไฟล์ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ มีโบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับ ref cam ก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับ req ก็คือ request cam หนึ่งคือ client หนึ่ง client สอง client สามนะครับ client สามนี่จะรันบนเครื่องนี้เหมือนกันนะครับ ตัวตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ client สามนี่ก็จะ connect ไปที่ router เหมือนกันนะครับ เครื่องตัวเองก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นหลักการมันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตัวตัวโบรกเกอร์เนี่ย ถ้าเราต้องการให้เครื่องไหนเป็นเครื่องที่มี back end เป็น worker ทำงานอยู่เราไปวางไว้ที่เครื่องนั้นก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเผยแพร่จากเครื่องนี้มานะครับ ให้สองเครื่องนี้ดูเราก็ไปจัดการสลับกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปทดลองดูนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะเอาเคสที่ว่าก็คือจาก Windows นะครับ จากเครื่องเครื่องตัวนี้นะครับ กระจายไปเพื่อให้สองตัวนี้ดูนะครับ วิธีนี้นะครับมันไม่ไม่เชิงว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับ แต่ว่าเราจะมาทดลองให้เห็นว่าตัว Request Response Pattern เนี่ยมันก็สามารถทำได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกแบบวิธีเนี่ยผมแนะนำเป็น Publish Subscribe จะดีกว่านะครับ แล้วทำดูดูนะครับมันมีอีกหลายวิธีนะครับ ลองดูในคัมภีร์นะครับเดี๋ยวผมจะรันตัวนี้ก่อนนะครับดูโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยจะมีตัว broker นะครับโบรกเกอร์เนี่ยตอนนี้ไม่ได้พิมพ์อะไรออกมาให้ดูนะครับ แต่จะบอกว่าลักษณะบริบท context ของมันเนี่ยนะครับ ตรงที่เป็นเราเตอร์เนี่ยนะครับ เป็นชนิดเราเตอร์เนี่ยจะเป็นตัวแปร front end นะครับ ที่ bind port ไว้นะครับ ที่ port หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กับ back end เป็น หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะบริบทแบบ dealer นะครับ เป็น back end นะฮะ เดี๋ยวผมจะรันตัวนี้ขึ้นมานะครับ เข้า ซี เอ็ม ดี นะครับ Python Broker ตัวนี้จะเมื่อรันแล้วจะไม่มีการพิมพ์อะไรแบบออกมานะครับ เพราะว่าผมได้แสดงให้ดูแล้วว่ามัน bind port สองตัวนะครับ เสร็จแล้วก็รันเซิร์ฟเวอร์ครับ หรือ worker นั่นเองนะครับ ก็คือในที่นี้คือไฟล์ repcam นะครับ .py นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์รันแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตัว client ยังไม่ได้ request มานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว client เนี่ย ลองตัวแรกก่อนนะครับ client ตัว ห้าสิบ นะครับ ไปที่เครื่อง ห้าสิบ ผมได้รีโมทมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รีโมทเครื่อง ห้าสิบ กับ หกสิบ รอไว้นะครับ บนเครื่อง ห้าสิบ ก็จะมีโค้ด client นะครับ ชื่อว่า req cam หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายโค้ดทีหลังนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ sock import socket เข้ามานะครับ อันนี้เป็น socket ธรรมดาของ Python ที่ใช้เขียนโปรแกรม Network นะครับ เอามา get host name นะครับ หา host name ออกมานะครับ ได้ host name เวลาเราส่งไปนะครับ เรา request ไปเนี่ย เราจะพ่วงชื่อ host name คือชื่อเครื่องนะที่นี้คือ Raspberry Pi นะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย host name เนี่ย ก็คือชื่อ IoT Pi หกสิบ นะครับ เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ได้ทราบว่ามาจากเครื่องไหน request มาจากเครื่องไหนนะครับ แล้วฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะปริ้นออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะรันตัวนี้นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์รออยู่นะครับ เซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้นี้ที่เรารันตัวนี้นะครับรออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรันเปิดตัว ห้าสิบ เนี่ย client ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับโอเคมาแล้วนะครับ แต่สังเกตนะครับเนี่ยมาจากเครื่อง Raspberry Pi เนี่ยหัวข้างบนนี่นะฮะ ก็คือมาจาก hostname นี้นะครับโอเคนะครับ กล้องตัวนี้นะครับนะครับที่เห็นนี่นะครับ โอเค ไฟมันจะติดแล้วนะครับโอเค ผมต่อ ยู เอส บี นะครับ สังเกตว่าภาพมันอาจจะมันพอใช้ได้ครับ ไม่ถึงขนาดว่า smooth มากนะครับ ก็คือพอใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมารันตัว Client ตัวที่สอง ก็คือเครื่อง หกสิบ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Client ตัวที่สองเนี่ย หกสิบ นะครับ เพื่อที่จะมาดึงภาพนะครับ Data ไปทางนี้นะครับ ตัวนี้ผมปริ้นข้อมูลออกมาให้ดูด้วยนะครับ ข้อมูลที่รับมานะครับ จากกล้องนะครับ สังเกตเป็นไบต์นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไบต์นะครับ ออกมาเป็นลักษณะโปรโตคอลนะครับ ตรงนี้ต้องไปดูในรายละเอียดมันมีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องปริ้นอันนี้ปริ้นให้ดูเฉยๆนะครับ ผมจะหยุดก่อนนะครับ เพราะว่าการปริ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานมัน เราปริ้นมาเพื่อ debug เฉยๆนะครับ save โอเค run นะครับ run อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปิดสองเครื่องนะครับ ตอนนี้สองเครื่องได้รับนะครับ ได้รับข้อมูลภาพนะครับ จากไหนครับ จากตัวนี้นะครับที่ทำงาน worker ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนี้นะครับ โดย dealer เป็นผู้ติดต่อนะครับ คราวนี้ถามว่าเราจะลองรันตัว client อีกตัวหนึ่งบน Windows นี้ได้ไหมนะครับ เราก็มาดูที่ตัวโค้ดนะครับ มันจะมีตัว อาร์ อี คิว สาม cam สาม นะครับ เมื่อกี้เรารัน cam หนึ่ง cam สอง ไปแล้วนะครับแต่นี้นี่เหมือนกันครับ ผมจะรัน ตอนนี้ผมจะจะรันแค่ภาพอย่างเดียวนะครับ ยังไม่พูดถึงการส่งข้อมูลพ่วงไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้ามีการส่งข้อมูลพ่วงไปด้วยเนี่ย มันจะมีเทคนิค send more ขึ้นมานะครับ มี flag นะครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้ตัว เอช ดับเบิลยู เอ็ม ย่อมาจากตัว High Watermark นะครับ ตัวนี้จะช่วยในช่วยในเรื่องด้านความเร็วนะครับ ดีดีในเรื่องของการส่งเฟรมภาพ เดี๋ยวผมจะรันตัวนี้นะครับ อันนี้คือบนวิดีโอนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราติดต่อไปสาม client ถูกไหมครับ ตอนนี้ก็คือเท่ากับว่านะครับหนึ่ง สอง สามนี่นะครับ อันนี้คือเครื่องไหนครับ ไอ โอ ไอ โอ ที นี่นะครับ ตัวนี้เรามาดูที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์นี่เรารันที่ command line เห็นไหมครับ สังเกตว่ามันจะเข้ามาตลอดเลยใช่ไหมครับ มันจะมีเข้ามาแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ เป็นชื่อเครื่องนะครับ เครื่อง RJK-IOT ก็คือเครื่อง Windows ของผมตัวนี้นะครับ ก็คือเครื่องนี้นั่นเองนะครับ เครื่อง เครื่อง Windows นี้เองนะครับ โอเคครับจะเห็นการทำงานของมันนะครับ แต่ว่าการทำงานมันยังไม่ดีพอนะครับ เราอาจจะทำวิธีอื่นต่อไปนะครับ โดยนะครับ เราไปค้นในคัมภีร์นะครับ มันจะมีแต่ละวิธีการเนี่ย แต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปประยุกต์ใช้ตัวไหนเนี่ยครับ สังเกตว่ามันจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ แต่โอเคมันก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ยังไม่ดีพอถ้าเป็นวิธีแบบนี้ผมแนะนำเป็น Publish Subscribe ดีกว่านะครับ ที่เคยทำไปแต่ Publish Subscribe ที่เคยทำไปนั้นเป็น Publish Subscribe แบบธรรมดา ซึ่งเราต้องใช้ตัวนี้นะครับ Load Balance ได้ช่วยนะครับ เขียนลักษณะนี้นะครับ ลักษณะตัวนี้พฤติกรรม Connect มานะครับสองตัว ตัวนี้ก็ Connect มาแล้วข้อมูลก็ไหลจากทางฝั่ง Backend ก็คือ Server หรือตัว Worker ที่ทำงานนี้ไปให้กับ Client ทั้งสองนะครับ Client นี้ก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เป็นการประยุกต์เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดกันนิดนึงนะครับโค้ดโบรกเกอร์นี่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ ส่วนตัวตัว worker หรือตัวเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ backend นี่นะครับ ตัวนี้นะฮะ <coughs> ผมใช้ send เอช ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ต้องไปดูนะครับว่าพารามิเตอร์มันอาจจะมี เรียกว่าการส่งแบบไม่ไม่มีการบล็อกครับ มันจะ high speed หน่อยนึงเหมาะกับการเรื่องเรื่องกล้องนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อความธรรมดาก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาเข้ารหัสนะครับ การส่งจากกล้องเนี่ยเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าตัวตัวนี้อ่านี่นะผม print message มาดูก็คือที่รับมาจาก client นะครับโอเคนะครับ ตัวนี้คือมี flag no block นะครับ แล้วก็จะมีมี flag flag ตัวนี้มีอีกหลายตัวนะครับ ไปดูจะมี send more ก็คือว่าถ้าเราจะส่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่งข้อมูลอะไรไปด้วยลักษณะนี้นะครับ การส่งข้อมูลเข้าไปเนี่ยพ่วงไปด้วยเนี่ยอาจจะเป็นไบต์ นะครับ หรือเป็นประเภท Object จะง่ายกว่านะครับ เพราะแยกข้อมูลง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นไบต์เนี่ย จะต้องจัดสรรดีๆว่าให้เป็นลักษณะ array นะครับ เพื่อที่จะไปแยก key ไปแยก index ได้ว่าตัวไหนเป็นข้อมูลอะไรนะครับ เพื่อจะไปใช้ในงาน IoT ต่อไป โอเคนะครับ วันนี้ผมขอจบ ตัวอย่างเพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้าใครมีข้อสงสัยก็ติดต่อมายังช่องได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองดูอีกวิธีหนึ่งถ้านำเสนอ เดี๋ยววิธี Publish Subscribe นี่น่าจะเหมาะกว่านะครับ อันนี้คือเสนอ ให้เห็นว่าตัว Request Response มันก็ทำงานได้แบบลักษณะนี้เหมือนกัน โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอ เห็นไหมครับ มันมีช้านิดหน่อยบางอันนะครับ โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ